That's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.
เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อ่าคลิปนี้ ผมไปเจอเอ่อนมในเซเว่นมานะ มัน แปลกๆดีนะ แล้วผมก็ ชอบด้วย พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้กินนม ก็เลย จะกินนมมั่งนะ ฮ่าฮ่า เป็นนมช็อกโกแลต นี่เลยจากเซเว่น แล้วก็ อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ ผมไปได้มาจากเซเว่นเหมือนกันเนี่ย เหลืออยู่ถุงเดียวพอดี <laughs> เนี่ย ไอเนี่ยกับไอเนี่ยเหลืออย่างละถุง ผมก็เลยเอามาแม่งเลย นะ เป็นนมถุงโรงเรียน คล้ายๆกัน ใคร จำได้บ้าง ฮะ มันเป็นสีฟ้าๆน่ะ เออ คิดถึงไหมล่ะ เป็นนม หนองโพนะนะ นี่ผลิตภัณฑ์ในพระราช อุปถัมภ์ นมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ ผมก็จะมารีวิว เจ้านมช็อกโกแลต จาก เซเว่น แล้วก็หนองโพ จากเซเว่น มาดูความอร่อย แม่มีกรรไกรปะ กรรไกรไม่มีอ่ะ งั้นคงต้องใช้ปากกัดอ่ะ อืม เอาปากกัดเอานะ อืม อ่า ไม่มีกรรไกรก็ใช้ปาก ผมจะมาลองชิมความอร่อยของมัน นมจากเซเว่น นมช็อกโกแลต จากเซเว่น อืม ใช้ได้ เออ ก็นมช็อกโกแลตทั่วไปนะ <laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แค่ถุง ถุงมันรูปร่างหน้าตาแปลกๆเฉยๆซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นนมจากเซเว่น อ่า แล้วต่อมาก็หนองโพนะนะ มา ชิมกันเลย หนองโพจากเซเว่น ผมกลัวมันหกว่ะ เอาแก้วมาใส่ดีกว่า อ่า ใส่แก้ว พอดีใส่กาแฟ หรือโอวัลตินเนี่ยนะ อ๋อ หนองโพเขา หนองโพเวอร์ชั่นนมช็อกโกแลตกันเลย ใส่ไป โอเค โอเค นมน้องโพโอ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวเลอะ อ่า น้องโพ ผมว่า เอ๊ะมันจะหกให้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ ชิมความอร่อย ดูซิว่ามันจะรสชาติเป็นไง อ๋อ ออกไปทางกาแฟมากกว่านะ ผมว่า มันออก ประมาณคาปูชิโน่แหละ เออ ประมาณนั้นนะ มันน่าจะเป็นนม นมรสกาแฟ คาปูชิโน่ หนองโพอะ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นนมช็อกโกแลต ก็ ค่อนข้าง ขมไปนิดหน่อย แต่ก็โอเค ก็ นี่นะ ไปหาซื้อกินได้ ถ้ามันยังไม่หมด นมหนองโพ เป็นถุงแบบนี้เลย แล้วก็นมช็อกโกแลตอันเนี้ย ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ สิบ สิบสองบาทนี่เนี่ย เออ ผมซื้อมาในราคานี้ก็ ก็อร่อยอยู่นะ ก็ระลึกถึงตอนเป็นเด็ก ได้กินนมถุง
Like a
ใคร ที่ได้กินนมถุงกันบ้าง
bullet in the chest, you're written bound and etched forever in my mind.
ก็ อย่าลืมคอม เมนต์กันนะ ก็แค่นี้แหละ บาย
We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love.